สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาอยู่ในรายการเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่นะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับดำริจัดสร้างโดยพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ รุ่นนี้จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นดำริหลวงปู่ให้จัดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ กล่องที่เพื่อนได้เห็นอยู่นะครับ เป็นกล่องลังลุ้นจะเป็นผ้ากำมะหยี่สีแดงนะครับ ส่วนกล่องผ้ากำมะหยี่สีน้ำเงินจะเป็นลังมหาชนวนนะครับ วันนี้ผมก็ได้มานะครับ ทั้งหมดเลย สิบห้า เหรียญด้วยกันนะครับ ผมได้เนื้อนวะมาทั้งหมด เจ็ด เหรียญนะครับ พิมพ์ห่วงเชื่อมเงินนะครับ ได้มา ห้า เหรียญด้วยกันนะครับ งานต่อเก้ารอบนะครับ งานต่อเก้ารอบเนี่ยจะเป็นรายการลังลุ้นนะครับ ได้มาสองเหรียญนะครับ แล้วก็จะได้งานเป็นงานชุบทอง พิมพ์ไร้ห่วง หลังมหาชนวนหนึ่งเหรียญนะครับ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่นะครับ ผมยังได้มาไม่ครบทุกแบบทุกพิมพ์นะครับ เพราะว่าเขาจะมีหลายพิมพ์มากนะครับนะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีทั้งหลังพัดยศ หลังยันพุทธซ้อน หลังยันห้านะครับ ผมได้มาไม่ครบทุกพิมพ์นะครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันกับรายการแรกกันก่อนเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้นะครับ จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นรูปพัดยศนะฮะ ด้านขวาเนี่ยจะมีตอกพอพานนะครับ ตัวอุกับหัวนะครับ แล้วก็ตอกเลขเก้าตรงที่สังกตินะครับ ด้านล่างเขียนว่าพระราชมงคลวัชราจารย์ พัดปุญญกาโม หนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับ เหรียญที่เพื่อนเห็นอยู่นะครับ เป็นเนื้อนวะพิมพ์ห่วงเชื่อมนะครับ นี่เลยนะฮะ เหรียญสวยๆงามๆนะครับ เก็บได้นะฮะ เนื้อนวะด้วยนะครับ หายากนะครับ ได้ทั้งเนื้อนวะแล้วก็เป็นพิมพ์ห่วงเชื่อมด้วยนะครับ นี่นะฮะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ สวยนะ พิมพ์นี้นะฮะ ในการจัดสร้างนะครับ พิมพ์นี้เพิ่งเคยเห็นเป็นพิมพ์แรกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ อ่านี่ครับผม ด้านหลังนะครับจะตอกนอหนูนะครับรันหมายเลขสามสอง ตอกโค้ดศาลาหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ตอกอักขระยันนะใหญ่นะครับตอกพิเศษ จะเป็นหลังยันพุทธซ้อนนะครับตอกพิเศษนะฮะ ด้านบน ที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์ด้านล่างวัดห้วยด้วนนะครับ เนื้อนวะด้วยห่วงเชื่อมเงินด้วยนะครับนะเก็บได้อยู่แล้วนะฮะ นี่แบ่งปันทุกเหรียญนะครับใครสนใจทักมานะฮะ แบ่งปันให้ทุกเหรียญ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปรับชมเหรียญที่สองกันครับ เหรียญที่สองนะครับก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันกับเหรียญเมื่อกี้เลยนะครับแต่ นะฮะอย่างที่ผมบอกไว้เลยนะว่า เหรียญรุ่นเนี้ยเขาจะมีทั้งหลังพัดยศหลังยันพุทธซ้อนหลังยันห้านะครับ เพื่อนๆสังเกตได้นะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมเหรียญเมื่อกี้นะครับเขาตอกเลขเก้าตรงที่สังกตินะครับแต่เหรียญนี้เขาตอกเลขเก้าอยู่ด้านขวา อ่าอยู่ด้านบนหัวเข่าหลวงปู่นะฮะตอก ตอกพอพานนะฮะอยู่ที่สังกตินะครับ อ่านี่นะฮะด้านหน้านะครับด้านหน้าเหรียญ จะเหมือนกันเลยนะครับพิมพ์ห่วงเชื่อมเหมือนกันเลยนะฮะแต่จะแตกต่างนะฮะที่หลัง ด้านหลังเหรียญเหรียญนี้จะเป็นหลัง พัดยศนะครับ หมายเลขสองศูนย์ตอกนอหนู ตอกศาลาหนึ่งร้อยหนึ่งปีตอกณใหญ่ตอกพิเศษเหมือนกันเลยนะครับ อ่านี่นะครับ เหรียญที่สองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนื้อนวะเหมือนกันนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขานิยมกัน รายการอะไรนะครับ แต่ผมว่ายังไงเนื้อนวะเนี่ยยังไงก็ติดลมบนอยู่แล้วนะครับนะ เป็นงานพูดง่ายๆคือถ้าเป็นสายงานพระหลักเนี่ย เน้นเนื้อนวะก่อนเลยนะครับเน้นงานลงยาเน้นงานพิเศษนะครับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับเหรียญที่สอง เดี๋ยวเราไปรับชมเหรียญที่สามกันต่อครับ เหรียญที่สามนะครับ ก็จะเป็น พิมพ์ ผมเรียกไม่ถูกนะว่าพิมพ์อะไรนะฮะ จะเต็มองค์ก็ไม่เต็มองค์นะฮะ จะครึ่งองค์ก็ไม่ครึ่งองค์นะครับ อ่ะ เพื่อนๆดูเอาก็แล้วกันนะครับ เหรียญนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ ต่อโค้ดศาลานะครับ ที่สังกติต่อพอพานที่สังกติเหมือนกันนะครับ เป็นพิมพ์ที่ไม่มีห่วงนะครับ เป็นพิมพ์ไร้ห่วงนะ เป็นเนื้อนวะเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้นะ อ่า เป็นเนื้อนวะเหมือนกันนะครับ ด้านบน พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ ด้านล่างหลวงปู่พัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ ไอ้ที่จริงเราควรเรียกหลวงพ่อว่าหลวงปู่ได้แล้วนะฮะ เพราะว่าท่านอายุตั้งร้อยแล้วนะฮะ ท่านอายุเป็นร้อยแล้วนะ นี่นะครับ ตอกนอหนู ตอกพิเศษ ตอกศาลา หนึ่งร้อยหนึ่งปี ตอกณใหญ่นะครับ ด้านบนที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์ ด้านล่าง วัดห้วยด้วน เป็นหลังยันพุทธซ้อนนะครับ พิมพ์นี้คนก็เก็บกันเยอะนะฮะ ตั้งแต่ในการจัดสร้างพระมาพิมพ์นี้ก็เพิ่งเห็นเป็นพิมพ์แรกเหมือนกันนะครับ นะฮะ ยังไม่เคยเห็น ทีมไหนได้เคยจัดสร้างแบบนี้มาก่อนนะครับ สายงาน พี เอส จี และเป็นพระหลักแบบนี้นะครับ เก็บได้อยู่แล้วเนื้อนวะนะฮะ ใครอยากได้ทักมาผมแบ่งปันให้นะครับ แต่ราคาก็อาจจะสูงนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่า เป็นรายการเนื้อบนๆนะครับ ไม่ใช่รายการเนื้อล่างนะครับนะ รายการพิเศษด้วยนะครับ ไปรับชมเหรียญที่สี่กันต่อเลย อ่า เหรียญที่สี่นะครับ เหรียญนี้นะฮะ จะเป็นรายการเดียวกันกับรายการเมื่อกี้เลยนะครับนะ ตอกโค้ดศาลาที่สังกติ ตอกพอพานที่สังกติ แต่เหรียญนี้หมายเลขห้านะครับ มานี่หมายเลขตัวเดียวด้วยนะฮะ หมายเลขตัวเดียวด้วย หมายเลขห้านะครับนะ อ่า มาดูด้านหลังกันนะฮะ ด้านหลัง ตอกนอหนู ตอกพิเศษ ตอกศาลา หนึ่งร้อยหนึ่งปี ตอกณใหญ่นะครับ เป็นเนื้อนวะเหมือนกัน โอ้โห แต่เหรียญนี้ผิวอย่างสวย ดูด้านหลังนะฮะ เขียวๆม่วงๆนะครับนะ ที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์ วัดห้วยด้วนหลังยันพุทธซ้อนแบบนี้นะครับ นี่สวยๆงามๆนะฮะ เหรียญที่สี่นะครับนะ เดี๋ยวเราไปรับชมเหรียญที่ห้ากันต่อครับ เหรียญที่ห้านะครับ ก็ยังอยู่กับในรายการเนื้อนวะกันอยู่นะครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นพิมพ์มีห่วงนะครับ นี่นะฮะเขาจะตอกนอหนู บนห่วงนะครับ ตอกพอพาน ที่สังกติรันหมายเลข สองสี่สี่นะครับ นี่เหรียญนี้นะฮะสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับนะ ด้านหลังเหรียญจะตอกเป็นถุงเงินถุงทองนะครับ ตอกหมายเลขเก้านะฮะตอกหน้าใหญ่ตอกนอหนูอีกหนึ่งโค้ดนะฮะที่ด้านหลังนะครับ แต่เหรียญนี้ไม่มีตอกศาลานะ เหรียญนี้ไม่มีตอกศาลานะครับ เป็นเนื้อนวะนะฮะแต่พิมพ์นี้เขามีห่วงนะครับ ก็เลยไม่มีตอกศาลานะครับ ไม่มีตอกพิเศษนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เหรียญที่ห้านะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมเหรียญที่หกกันครับ เหรียญที่หกนะครับ ก็จะเป็นรายการเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะครับนะยังอยู่กับในรายการเนื้อนวะอยู่นะครับ รันหมายเลขนะครับ สามเจ็ดนะฮะโอ้อุดมสมบูรณ์นะครับ รวมได้สิบนะครับ ต่อพอพานนะครับนะ นี่ เป็นเนื้อนวะนะฮะหลังยันพุทธซ้อนนะฮะตอกเหมือนกันเลยนะฮะตอกนอหนู ตอกหน้าใหญ่ตอกถุงเงินถุงทองนะครับ เหรียญนี้ด้านหลังออกม่วงนะครับเหรียญออกม่วงๆนะครับเหรียญนี้นะครับนะ เนื้อนวะนะครับนะ เหรียญที่หกนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมเหรียญที่เจ็ดกันครับ เหรียญที่เจ็ดนะครับ นี่เลยก็จะเป็นพิมพ์ไร้ห่วงนะครับ เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ หลวงพ่อหลับตาอธิษฐานจิตใบหน้าเจริญพรสามนะครับ รันหมายเลขนะฮะอยู่ด้านซ้ายหนึ่งแปดหนึ่งตอกเก้านะฮะตอก เก้าอยู่ด้านขวา นะครับตอกศาลาไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีหรือเปล่าเนี่ย อ๋อมีตอกโค้ดศาลาที่สังกตินะเป็นพิมพ์ไร้ห่วงนะฮะด้านบน พระราชมงคลวชิราจารย์ด้านล่างหลวงปู่พัฒน์ ปุญญากาโมนะครับพิมพ์นี้ คนนิยมเหมือนกันนะครับนะคนนิยมเหมือนกันนะพิมพ์นี้ นิยมกันเยอะด้วยนะครับนะ รายการที่เพื่อนเห็นอยู่ก็เป็นรายการเนื้อนวะนะครับ เอาจริงๆนะสำหรับ รายการรุ่นนี้นะผมยังไม่รู้นะว่าจำนวนการจัดสร้างเท่าไหร่ นะครับดูไม่ออกจริงๆนะฮะ ไม่รู้ว่าเอ่อลังชนวนเนี่ย ใบรายการไปอยู่ตรงไหนนะหาไม่เจอนะครับนะ เจอแต่ใบรายการลุ้นนะครับ ยังไม่รู้นะว่า ในลังมหาชนวนเนี่ยเนื้อนวะเนี่ยจะสร้างเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ทราบจริงๆนะครับ ผมก็เลยยังไม่กล้าบอกนะครับว่า พิมพ์นี้จะสร้างเท่าไหร่พิมพ์นี้จะสร้างเท่าไหร่แต่ผมว่าน้อยอย่างแน่นอนนะ ยังไงก็จะสร้างน้อยอย่างแน่นอนนะครับ เป็นพิมพ์พิเศษด้วยนะครับนะเป็นเนื้อนวะยังไงก็จัดสร้างน้อยอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับด้านหลังตอกพิเศษนะครับ ตอกนอหนู ตอกสลายหนึ่งโค้ดอยู่ด้านหลังตอกหน้าใหญ่นะครับ นี่นะฮะ เป็นหลังยันพุทธซ้อนนะครับ หลังยันนี้หลังยันพุทธซ้อนนะครับ อ่ะเนื้อนวะทั้งหมดเจ็ดเหรียญด้วยกันนะครับนะ เดี๋ยวเราไปรับชมเหรียญที่แปดกันต่อเลย เหรียญที่แปดนะครับ เหรียญที่แปดนี้ก็จะเป็นรายการ เนื้อชุบทองนะครับ ลานหมายเลขอยู่ด้านซ้ายนะครับเป็นพิมพ์ไร้ห่วงนะ หนึ่งสองสองตอกโค้ดด้านขวามือเลขเก้า โค้ดศาลานะครับ ตอกโค้ดพอพานที่สังกตินะครับเป็นพิมพ์ จะครึ่งองค์ก็ไม่ใช่จะเต็มองค์ก็ไม่ใช่นะครับนะ สามทับสี่อะไรประมาณนี้ที่ลูกค้าเขาบอกผมมานะครับสามทับสี่เขาบอกนะ อ่ะนี่นะครับผมด้านหน้าเหรียญ นะฮะเป็นพิมพ์ไร้ห่วงพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ที่นิยมและพิเศษด้วยนะ อ่านี่ตอกพิเศษอยู่ด้านหลังเป็นหลังยันพัดยศนะครับอย่างที่ผมเคยบอกเลยนะว่า เขาจะมีทั้งหลังยันพุทธซ้อนหลังยันห้าหลังยันพัดยศนะครับ ตอกศาลานะครับตอกโค้ดนี้นะไม่ใช่โค้ดนะนะ ไม่ใช่โค้ดนะเป็นเนื้อกะไหลทองโบราณนะครับ เนี่ยเหรียญนี้ก็แพงเหมือนกันนะได้มาอย่างแพงนะฮะ แบ่งปันทุกเหรียญนะครับที่ผมรีวิวให้เพื่อนได้ดูนะฮะใครสนใจอยากได้ทักมานะครับจมูกร้อยๆทุกเหรียญนะครับ นี่เลยก็จะประมาณนี้นะฮะ เหรียญที่แปดนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมเหรียญที่เก้ากันครับ เหรียญที่เก้านะครับก็จะเป็นพิมพ์ห่วงเชื่อมเงินนะครับ พิมพ์สามทับสี่นะฮะลานหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้านะครับตอกพอพานตอกโค้ดศาลาที่สังกตินะครับ เป็นพิมพ์ห่วงเชื่อมพิมพ์นี้ก็ พิเศษเหมือนกันสร้างน้อยอย่างแน่นอนนะครับนะ ตอกพิเศษตอกดอเด็กเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับตอกโค้ดศาลา นะฮะตอก อักขระยันตัวขอมเป็นโค้ดนี้นะ ผมไม่ทราบนะครับนะ อ่ะนี่นะครับ เหรียญที่เก้านะครับนะทองแดงเถื่อน หรือทองแดงมันปูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่ผิวออกเหมือนทองแดงมันปู นะครับน่าจะเป็นทองแดงมันปูนะ ถ้าทองแดงเถื่อนเขาน่าจะตอก เอ่อดอเด็กกับทอถุงนะ อันนี้นะครับเป็นหลังยันพุทธซ้อนนะครับนะ หลังยันนี้ก็เป็นหลังยันที่นิยมนะ ไม่ได้มีเยอะเหมือนกันนะ รายการต่อพิเศษแบบนี้นะครับนะสร้างน้อยนะครับนะ เก็บได้อยู่แล้วนะครับ นี่รายการแบบนี้แล้วเป็นพิมพ์ห่วงเชื่อมเงินแบบนี้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเราไปรับชมเหรียญที่ สิบกันครับ เหรียญที่สิบนะครับก็จะเป็นเนื้อ เนื้อทองฝาบาทหรือเนื้อทองทิพย์นะครับ จะเป็นพิมพ์นะฮะสามทับสี่นะฮะห่วงเชื่อมเงินนะครับเหมือนกันนะครับตอกพอพาที่สังกติตอกโค้ดวัด อยู่ด้านขวาลานหมายเลขหนึ่งแปดศูนย์นะครับ ใช่ไหมอ่าหนึ่งแปดศูนย์นะครับเหรียญนี้นะครับนะ พิมพ์สามทับสี่จะเต็มองค์ก็ไม่เต็มองค์นะครับนะ เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ลูกค้าเขาเขาบอกผมมาเขาบอกว่าสามทับสี่เขาบอกอย่างนี้นะครับนะเรียกตามเขาก็แล้วกันนะครับ อ่านี่นะครับด้านหน้าเหรียญ ประมาณนี้เลยนะ สำหรับรายการนี้ก็เป็นพิมพ์พิเศษนะฮะ ตอกลอลิงตอกพิเศษตอกโค้ดศาลานะครับตอก ตอกโค้ดอะนะครับนะ หลังยันพัดยศนะนี่เห็นไหม อย่างที่ผมบอกไว้เลยนะครับนะ รุ่นนี้เนี่ย เขาจะมีทั้งหลังยันพุทธซ้อนและหลังยันพัดยศนะครับ นี่เห็นไหมยันพุทธซ้อนหลังยันพัดยศนะครับน้อยนักนะที่จะเจอหลังยันห้านะครับหลังยันห้านี้ถือว่าหาได้ยากที่สุดแล้วนะครับนะ หลังยันห้าคนเขาเล่นกันแพงมากเพราะว่าอะไรหายากมาก ส่วนส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอหลังยันพุทธซ้อนกับหลังยันกับหลังพัดยศนะครับ อ่ะเหรียญนี้ก็เป็นหลังพัดยศนะครับ ต่อโค้ดอะนะครับต่อโค้ดศาลาต่อพิเศษต่อลอลิงนะครับนะ นี่ใครชอบแบบไหนนะครับนะ นะทักมาสอบถามกันได้นะครับนะ เหรียญที่สิบนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมเหรียญที่ สิบเอ็ดกันนะครับ เหรียญที่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ พิมพ์หลวงพ่อหลับตาอธิษฐานจิตใบหน้าเจริญพรสามนะครับต่อโค้ดศาลาอยู่ด้านซ้ายรหัสหมายเลขอยู่ด้านขวามือนะครับ หนึ่งศูนย์เก้า เหรียญไหนเมื่อกี้มันหนึ่งศูนย์เก้าอ่ะอ่านี่ เหรียญนี้งั้นหนึ่งศูนย์เก้าเหรียญนี้ก็หนึ่งศูนย์เก้านะครับนะ อ่ะ เหรียญนี้เป็นพิมพ์ ครึ่งองค์ดับตาอธิษฐานจิตนะครับนะพิมพ์ห่วงเชื่อมนะฮะเนื้ออะไรเอ่ย มชนะฮะเนื้อมหาชนวนตอกพิเศษตอกโคสาลานะครับนะ ตอกพิเศษตอกโคสาลานะครับนะพิมพ์นี้นิยมนะครับ หลังยันพัดยศนะครับ ตอกพอพานที่สังกตินะครับ ห่วงเชื่อมเงินแท้นะครับนะ โอ้โหเหรียญสวยๆงามๆเหรียญเนี้ยคนเขานิยมอยู่แล้วนะครับนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นพิมพ์ใบหน้าเจริญพรบนนะครับเจริญพรบนเจริญพรล่างเจริญพรกลางนะครับ เจริญพรสามใบหน้า เหรียญชนะจนหกห้า นะครับ ใบหน้าชนะจนหกห้าใบหน้าชนะจนหกหกนะครับเดี๋ยวมาดูชนะจนหกหกกันนะ นี่ว่าเหมือนกันไหมนี่เห็นไหม ไม่ให้เหมือนได้ไงนะครับนะ ผู้จะสร้างคนเดียวกันนะฮะ พี เอส จี เอ ครับแกะบล็อกโดยอาจารย์วิกบางใหญ่นะครับนะจะไม่ให้เหมือนกันได้ไงนะครับนะ อ่ะนี่นะครับเหรียญที่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราไปรับชมเหรียญที่สิบสองนะครับ เหรียญที่สิบสองครับก็จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์หลวงพ่อหลับตาอธิษฐานจิตนะครับนะ รันหมายเลขอยู่ด้านซ้ายมือนะครับตอกศาลาที่สังกติตอกพอพานอยู่ด้านขวา เหรียญนี้หมายเลขสามห้า สองห้าสามห้าเลขวันเกิดผมด้วยนะฮะ สงสัยเหรียญนี้คงต้องได้เก็บแล้วนะครับนะสองห้าสามห้านะครับพศเกิดผมเลยนะครับนะ เป็นพิมพ์ห่วงเชื่อมเงินนะครับ หลังยันพุทธซ้อนตอกลอลิงนะฮะ ตอกพิเศษตอกศาลาตอกโค้ดอะนะครับนะ นี่เลยนะครับ เก็บได้ให้รีบเก็บนะครับพิมพ์ห่วงเชื่อมและพิเศษผมเชื่อว่าสร้างน้อยอย่างแน่นอนสำหรับรายการพิเศษนะ อ่าสร้างน้อยอย่างแน่นอนสร้างไม่เยอะดีไม่ดีอาจจะร้อยเหรียญหรืออาจจะน้อยกว่าร้อยเหรียญก็เป็นได้นะครับใครจะไปรู้ อันนี้นะครับเหรียญที่สิบสองนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมเหรียญที่สิบสามกันครับ เหรียญที่สิบสามนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟรันหมายเลขด้านซ้ายหนึ่งหนึ่งสอง ตอกโคสาลาที่สังกตินะครับ ตอกพอพานอยู่ด้านขวา เป็นพิมพ์ห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมเงินแท้นะฮะพิมพ์ครึ่งองค์หลับตาอธิษฐานจิตนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะฮะสวยงามและก็เป็นหลังยันพุทธซ้อนตอกพิเศษตอกดอเด็ก ตอกศาลาตอกโคดอุนะครับ นะ ที่ลึกเลื่อนสมณศักดิ์วัดห้วยด้วนนะฮะเหรียญที่สิบสามนะครับ นี่นะครับ เหรียญสวยๆงามๆเนี่ยคือผมอยากให้เพื่อนๆนะฮะเก็บไว้นะฮะผมก็เอามาแบ่งปันให้ด้วยนะ ใครสนใจชอบรายการไหนทักมาสอบถามราคานะครับ ทั้งสิบสามเหรียญที่ผมได้นำมารีวิววันนี้นะจะเป็นลังมหาชนวนนะครับนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชม เหรียญที่สิบสี่เหรียญที่สิบสี่กับสิบห้าจะเป็นลังลุ้นนะครับ เหรียญที่สิบสี่นะครับจะเป็นเนื้อทองเหลืองผิวรุ้งนะครับ ต่อโค้ดศาลาด้านหน้าสองโค้ดนะครับ ตอกพอพานที่สังกติตอกเก้ารอบนะครับ หกตัวนะครับ ตอกลอลิงบนห่วงนะ อันนี้นะฮะเป็นพิมพ์สามทับสี่นะครับ พระราชมงคลวัชราจารย์ หลวงปู่พัฒน์ปุญญากาโมนะครับด้านหน้าเหรียญไม่ตัดปีกแบบนี้ผมว่าสร้างน้อยเหมือนกันนะ สำหรับรายการตัดปีกแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับจมูกร้อยๆนะครับไม่มีบี้ไม่มีแบนนะครับ โอ้โหเหรียญอย่างหนาเลยนะ เหรียญเนี่ยค่อนข้างหนามากนะครับนะอ่ะด้านหลัง ด้านหลังเหรียญนะครับ รันหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าต่อโค้ดอะนะครับตอกลอลิงนะครับ เป็นหลังพัดยศนะครับ ที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์วัดห้วยด้วนนะครับ เฮ้ยเขาเป็นเส้นอะไรเนี่ย เขาเป็นเส้นอะไรเนี่ย บล็อกแตกหรือเปล่าเนี่ย นะครับ เหรียญที่สิบสี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมเหรียญสุดท้ายนะฮะเหรียญที่สิบห้ากันนะครับ เหรียญที่สิบห้านะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้เป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับตอกพอพานที่สังกตินะฮะ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะที่ผมมองว่าสวยงามนะฮะแล้วไม่ตัดปีกตอกเก้ารอบนะครับ ด้านล่างเขียนว่าพระราชมงคลวชิราจารย์วงเล็บพัด ปุญญากาโมหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับ จัดสร้างในวาระหลวงปู่หนึ่งร้อยหนึ่งปีนะเหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่ะด้านหลัง ด้านหลังเป็นหลังยันพัดยศนะครับ รันหมายเลขหกสี่นะครับอุดมสมบูรณ์รวมได้สิบนะครับตอกโค้ดอุตอกดอเด็กนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญสุดท้ายเหรียญที่สิบห้านะครับนะ ทั้งหมดนี้นะครับที่ผมได้นำมารีวิวให้เพื่อนได้ดูตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสามนะครับ จะเป็นลังมหาชนวนนะครับ ส่วนสิบสี่ สิบห้านะครับจะเป็นลังลุ้นนะครับทั้งหมดสิบห้าเหรียญด้วยกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากคนละหนึ่งไลค์นะฮะอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ